สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวสารเงินเยียวยาจะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับกลุ่มเปราะบางนะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุและเด็กเมื่อมีการนะครับเสนอเพิ่มเงินให้กับกลุ่มนี้นะครับโดยเสนอเพิ่มเงินให้กับเด็กนะครับอายุตั้งแต่0 ถึง 6 ปีเป็น 1,200 บาทนะครับเงินเบี้ยยังชีพเป็น 3,000 บาทแบบถ้วนหน้าทุกคนนะครับโดยชี้ว่าเงินกลุ่มนี้ไม่ได้มีการปรับเพิ่มให้มานานแล้วนะครับปัจจุบันก็ได้รับจากรัฐบาลก็ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพในปัจจุบันแล้วนะครับดังนั้นก็ต้องรีบทำเพราะกลุ่มนี้ก็ไม่ได้เพิ่มให้มานานแล้วเช่นกันนะครับและในส่วนของพรบบำนาญผู้สูงอายุเดือนละ 3,000 บาทนะครับเครือข่ายรัฐสวัสดิการนะครับก็เตรียมที่จะยื่นหนังสือนะครับให้ถึงมือนายกเศรษฐาในช่วงกลางเดือนธันวาคม 2566 นี้นะครับเพื่อผลักดันเป็นกฎหมายต่อไปนะครับซึ่งหากผู้สูงอายุได้เงินเดือนละ 3,000 บาทก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนแล้วก็จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานอีกด้วยก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดของเรื่องนี้ทั้งหมดกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์นะครับไปถึง 1,000 ไลค์นะครับท่านอื่นก็จะได้รับชมคลิปข่าวสารนี้ด้วยนะครับรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ข่าวดีสำหรับกลุ่มเปราะบางทางด้านเครือข่ายนักปกป้องสิทธิมนุษยชนนะครับได้เสนอเพิ่มเงินให้กับกลุ่มเปราะบางโดยเสนอเพิ่มเงินให้เด็กนะครับเป็นเงิน 1,200 บาทเงินผู้สูงอายุแบบถ้วนหน้านะครับคนละ 3,000 บาทโดยชี้ว่ากลุ่มนี้ไม่ได้มีการปรับเพิ่มให้มานานแล้วนะครับซึ่งเงินที่ได้รับอยู่ในตอนนี้ก็ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพในปัจจุบันนะครับส่วนเครือข่ายรัฐสวัสดิการเตรียมยื่นพรบบำนาญถ้วนหน้าเสนอต่อรัฐบาลเศรษฐาและสภาในกลางเดือนธันวาคมนี้เพื่อเสนอเป็นกฎหมายต่อไปนะครับซึ่งหากผู้สูงอายุและเด็กได้มีการปรับเพิ่มเงินก็จะทำให้มีชีวิตที่ดีขึ้นอีกด้วยนะครับ ก็เป็นข่าวสารจากเพจรีพอร์เตอร์นะครับวันที่ 29 พฤศจิกายน 256 ที่ผ่านมานี่เองนะครับ โดยมีการสัมมนากระเทาะนโยบายรัฐและการจัดสรรงบประมาณของรัฐจากภาคประชาชน 10 เครือข่ายณหอศิลป์กรุงเทพนะครับวันที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมาขบวนเคลื่อนไหวผู้หญิงนักปกป้องสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยนะครับจัดกิจกรรม Flash Talk นะครับเนื่องในวันผู้หญิงนักปกป้องสิทธิมนุษยชนสากลณหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพนะครับนางสาวกัจจกรผู้หญิงนักปกป้องสิทธิมนุษยชนนะครับแล้วก็ผู้อำนวยการมูลนิธิพัฒนาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กล่าวว่ากว่าครึ่งของจำนวนคนพิการนะครับเป็นหญิงและมีกลุ่มที่ไม่ได้รับการพูดถึงก็คือผู้หญิงที่ดูแลคนพิการนะครับเรารณรงค์นะครับให้เข้าถึงอุปกรณ์ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตให้มามีส่วนร่วมในสังคมนะครับด้านการเข้าถึงระบบขนส่งระบบการศึกษาก็ไม่มีคุณภาพเพราะการจัดสรรงบก็ถึงแค่ระดับบุคลากรงบส่วนนั้นไม่ได้ถึงคนพิการอย่างแท้จริงทำให้เราพ่วงไปติดอุปกรณ์ด้านเศรษฐกิจต่อเพราะเราเข้าไม่ถึงระบบการศึกษา มันก็ส่งผลไปยังด้านอาชีพนะครับรวมไปถึงมันก็ทำให้เราไม่สามารถเข้าถึงสถาบันการเงินเพราะถูกตีตาว่าเสียชีวิตง่ายกระบวนการเหล่านี้มันก็เกิดขึ้นแล้วก็เป็นกระบวนการที่กดทับคนพิการเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับเราไม่แน่ใจว่าเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจากกฎหมายฉบับนี้ดีแค่ไหนนางสาวกจกรกล่าวทิ้งท้ายนะครับด้านนางสาวลลิตาเพชรพวงนะครับนักกิจกรรมคนรุ่นใหม่ได้กล่าวถึงชีวิตของเธอนะครับที่ต้องเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่มีแม่นะครับเป็นผู้ดิ้นรนหาหนทางที่จะทำให้ครอบครัวมีชีวิตที่ดีได้ด้วยการแต่งงานใหม่นะครับที่เหมือนจะมีชีวิตที่ดีแล้วแต่ต้องมาดูแลพ่อเลี้ยงนะครับที่ป่วยติดเตียงและพร้อมกับค่าใช้จ่ายมหาศาลส่งผลให้นางสาวลลิตาและน้องสาวต้องกู้ยืมเงินเพื่อมาศึกษาต่อจนจบนางสาวลลิตากล่าวทิ้งท้ายด้วยคำถามว่าถ้าเรามีสวัสดิการที่ดีต่อเนื่องเข้าถึงทุกคนเธอจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านี้หรือไม่นะครับ ส่วนเรื่องของงานบ้านนะครับที่หลายคนมองว่าเป็นหน้าที่ของผู้หญิงนางสาวมีนาดวงราศีเครือข่ายผู้หญิงและประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการภาคอีสานกล่าวว่าประเทศเรานะครับมีผู้หญิงมากกว่าผู้ชายถ้าเขาไม่ได้รับสวัสดิการที่ถ้วนหน้าโอกาสที่ประเทศจะพัฒนามีน้อยมากนะครับอยากปรับเปลี่ยนโดยเริ่มตั้งแต่โครงการแนวคิดก็คืองานบ้านไม่ใช่ธรรมชาติแต่เป็นวัฒนธรรมที่คุณมอบให้นะครับส่วนประเด็นค่าแรงขั้นต่ำนะครับนายณพงษ์เชื้อเมืองพานจากสหภาพแรงงานสิ่งทอไทยได้กล่าวถึงค่าแรงขั้นต่ำในอดีตว่าเงิน300บาทมันเพียงพอณเวลานั้นแต่เวลานี้มันคือ10ปีแล้วขึ้นมาเพียง354บาทและค่าแรงขั้นต่ำมีเฉลี่ยทั่วประเทศอยู่ที่337บาทแต่มันเป็นเงินที่สามารถใช้จ่ายต่อคนไม่ได้ไปถึงคนที่อยู่ข้างหลังเราแม้มีรัฐบาลในอดีตหาเสียงในการขึ้นค่าแรงก็ไม่สามารถทำได้ตามที่หาเสียงนายพงศ์ก็คาดหวังว่ารัฐบาลชุดนี้จะสามารถทำได้ตามที่หาเสียงไว้ที่600บาทเพื่อเราจะมีคุณภาพชีวิตและสวัสดิการที่ดีขึ้นพร้อมทิ้งท้ายคำของนายกคนก่อนว่าอย่าทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับส่วนทางด้านนายปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลนะครับจากพรรคก้าวไกลก็ได้กล่าวถึงสัดส่วนของงบประมาณในการบริหารประเทศของกองทัพและสวัสดิการประชาชนว่า ถ้าลดงบประมาณกองทัพ 50,000 ล้านบาทเราสามารถนำไปเลือกพัฒนาสวัสดิการได้ดังนี้นะครับก็คือ 1. เพิ่มสวัสดิการให้กับเด็กเล็ก 0-6 ปีเป็นเดือนละ 1,200 บาท 2. อุดหนุนนโยบายเรียนฟรีข้าวฟรีรถรับส่งฟรีและ 3. อุดหนุนนโยบายประกันสังคมถ้วนหน้าเจ็บป่วยได้เงินชดเชยมีค่าเดินทางไปหาหมอการปฏิรูปกองทัพจะทำให้เรามีสวัสดิการถ้วนหน้ามีเงินไปดูแลเสาหลักของครอบครัวในขณะเดียวกันนะครับเราก็สามารถมีกองทัพที่ small and smart ได้อย่างที่ประเทศอื่นมีอย่างเช่นเดียวกันนะครับส่วนทางด้านนางสาวแสงสิริตรีมัคคานะครับเครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการก็กล่าวว่า 16 ปีในการต่อสู้กฎหมายบำนาญถ้วนหน้านะครับตั้งแต่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีแม้ไม่เคยได้รับการเห็นชอบในเรื่องสวัสดิการเลยเร็วๆนี้ก็จะเข้าไปยื่นอีกครั้งนะครับอยากเชิญชวนทุกคนเสนอกฎหมายบำนาญถ้วนหน้านะครับกฎหมายนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนในครอบครัว ถ้าพ่อแม่เรามีบำนาญหรือสวัสดิการที่ดีเราก็ไม่ต้องมากังวลทั้งยังช่วยแบ่งเบาภาระของเราอีกด้วยนะครับก็สำหรับการที่จะเสนอเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุหรือบำนาญถ้วนหน้านี้นะครับก็มีการผลักดันเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับก็มีมาแล้วกว่า 16 ปีเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่สมัยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแต่ว่าก็ถูกปัดตกเสนอก็ถูกปัดตกมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าทางเครือข่ายก็ไม่ได้ย่อท้อนะครับซึ่งในช่วงเดือนธันวาคมนี้ก็จะเสนอพรบบำนาญผู้สูงอายุ 3,000 บาทอีกครั้งนะครับโดยทางเครือข่ายรัฐสวัสดิการนะครับก็เตรียมที่จะผลักดันกฎหมายบำนาญ 3,000 บาทนะครับโดยจะนำร่างพรบบำนาญแห่งชาตินะครับเสนอต่อรัฐบาลเศรษฐาและสภาในช่วงตอนเปิดประชุมสมัยสภาครั้งที่2นะครับก็คือช่วงวันที่ 12 ธันวาคม 2566 นะครับจากนั้นเครือข่ายรัฐสวัสดิการนะครับจะยื่นรายชื่อนะครับในช่วงวันที่ 13 ถึง 15 ธันวาคม 2566 นี้นะครับสำหรับพรบบำนาญแห่งชาตินี้นะครับหากถูกผลักดันเป็นกฎหมายนะครับผู้สูงอายุจะได้เงินเดือนละ 3,000 บาทนะครับและหากเด็กได้เงินเดือนละ 1,200 บาทก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเงินเด็กไม่ได้มีการปรับให้มานานมากแล้วนะครับถ้าปรับให้ก็จะดีเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตอนนี้ข้าวของสินค้าต่างๆมันก็แพงนะครับเงินที่ได้รับอยู่ในปัจจุบันก็อาจจะไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพในปัจจุบันแล้วนะครับสุดท้ายนี้คิดเห็นกันอย่างไรก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ